บ้านปะจะเตียน หมู่บ้านที่อยู่ห่างไกลความเจริญครับ มาถึงจนได้ครับ บ้านชนบทที่เมืองนองครับพี่น้อง บ้านปะจะเตียน เป็นหมู่บ้านใหญ่ครับบ้านนี้นะ สาวลาวกำลังตำบักหุ่งกินเที่ยงอยู่เทิงเฮือนครับ น้องสาวคนนี้เลี้ยงลูกอยู่เทิงเฮือน ถ่ายรูปเจ้างามขนาดเลยขาวขนาด ปลากดน้องดาใส่เบ็ดมาได้ตัวใหญ่เนาะ ป้าพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้พี่น้องฝีมือน้องดาไปหาปลากดมาครับ คักหลายตัวใหญ่เลยพี่น้อง เก่งเนาะหาอยู่หากินเนาะใส่อยู่ใส่มานี่เลยนะ
อยู่นำเขื่อนเซลนอง น้ำผดแล้วจะเอาลง
เอาลงเลยก็ได้
เลยน้ำผดแล้ว
ลองเอามือจุ่มมือก็ได้น้องสาว
โอ้ <laughs> น้ำฮ้อนแหละ
<laughs> เลย ครับพี่น้องครับมื้อนี้เป็นบุญวาสนาครับได้กินเมนูต้มปลาน้องดาสาวมังกรครับ
ผดเลย
แต่ถ้าใครอยากเห็นคลิปเต็มตามไปชมได้ที่ YouTube ช่อง
น้องดาสาวมังกรโดย
น้องดาสาวมังกร ถ้าเป็นเพจก็น้องดาสาวเมืองนอง
สาว โดย
สวนผักน้องดาปลูกงามเนาะต้นหอมมะเพ็ดก็มีเนาะ
แต่ก่อนนะงามบัดอันนั้น
โดย โคตรน้ำสมือเนาะ
ไผ่อันนั้นไผ่บ่แห้งแล้วก็บ่มีน้ำในบ้านก็ พอได้แบบเฮ็ดกินสิฮดผักก็บ่พอเพราะว่าในบ้านเนี่ยส่วนหลายแม่นพากันใช้น้ำบาดาล แล้วก็น้ำบ่พอแล้วก็
น้องดาปัจจุบันอายบ่ บ้านอายน้ำไหลเด้
โดยอยากไปอยู่
<laughs>
<laughs> โอเค
โดย น้องดาเก็บผักมาใส่
ปรากฏ
แกงปลากดครับพี่น้อง
โดยถ้าภาษามกองสิฮ้องว่าอากาสังเอียง
อากาเนาะ โดยโอ้ภาษาท้องถิ่นเลยเนาะ
ผัก ในภาษามกองสิฮ้องว่าบัด
บัตรโอ้บัตร
โดย ผักก็สิงามแต่น้ำมันบ่พอช่วงนี้น้ำบ่แห้ง
งามแต่คนเนาะงามแต่คน
โดย ไฟบ่แห้งแล้วก็บ่มีน้ำไปเอาน้ำบาดาลแล้วก็แบบในบ้านหลายคนเอานำกันและน้ำบ่พอคือเมื่อกี้นี่แหละน้ำบ่ออก
อ๋อ น้ำมันไหลบ่ทันเนาะ
โดยบ่ออกอีกแล้วก็บ่พอ มีน้ำในเฮือนแต่ บ่ไฟฟ้าบ่มาแล้วก็บ่ได้น้ำ
อ๋อโดย คนขยันหมั่นเพียรพี่น้องหาบน้ำหดผักเฮ็ดกับข้าวฝ่าพื้น ปลากระหาเก่งเนาะใส่เบ็ดไหลมองพี่น้อง
โดยใส่เบ็ดใส่มองสะปลาเฮ็ดสวนมัน
สาวเมืองนองนะ สุกหรือยังครับ
ยัง มันด้นกว่าปลาแบบปลาสูปลานั่นอีก ไว้อีกหน่อยนึงแล้วก็
อันนี้เป็นเจียวฝีมือน้องดาครับพี่น้องก็จะใส่ น้ำต้มปลาครับ ปิ้งปลาแล้วจะสุกครับตัวเป็นไงเลยครับ ต้มปลากดฝีมือสาวสวยครับน้องดาสาวมังกรครับ
ให้หมอนี่หาสิบเด้อค่าเฮ็ด ปรากฏว่าบ่ให้ เอาไปแสนหนึ่งเลยอีโอคืออีห่ามึงเสีย ค่ายา50ไปแล้ว ค่าแพ้ว บอกให้จ้าง50เด้อ มันบ่ยอมให้เลยบ่นอนหลายซ้ำ
อ้าว สุดยอดเมนูแซ่บสาว Savannakhet ให้กับข้าวสู่กินครับพี่น้อง น้องดาสาวบลูมังกรเนาะ
โดย มันฮ้อน
นี่ครับ ตอนนี้ให้น้องดามาเลยคนเดียวเลยเด้อ โอ้ปลากดแม่ไข่เนาะ
เนาะ
ตัวมันใหญ่เลยไหม เป็นคล้ายๆแกงเลย
โดยแกล้งแบบนี้แกล้งนะคะ
แซ่บได้ พื้นท้องปลากดพี่น้อง มันเนาะ
โดยมัน
ครับ เจียว อาหารแซ่บผู้สาวก็งามครับมื้อนี้นะ